เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is Knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนความปลอดภัยของวังเจ้า จากบทความเรื่องสังคมมนุษย์ในวังเจ้า บทพระนิพนธ์โดย พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ จากหนังสือที่ระลึกถึงหม่อมราชวงศ์เสาวนิกกิติยากร ข้อมูลจากหอพระสมุดวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ซึ่งเมื่อพูดถึงประตูวังแล้ว ก็มีอะไรแปลกอยู่สักหน่อยที่ควรเล่าไว้ในที่นี่ นั่นก็คือเรื่องคนยามเฝ้าวัง ส่วนมากเกือบทุกวังจะมีแขกยามที่เป็นแขกจากอินเดียจริงๆ ทำหน้าที่เฝ้าวัง มีอาวุธเพียงไม้ตะพดเท่านั้น ที่แปลกก็ที่ทุกๆวังมักจะมีตำรวจประจำอยู่ แต่ตำรวจเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นเพียงเครื่องประดับเกียรติมากกว่าสิ่งอื่น และถือว่าเป็นคนของรัฐบาล เจ้าของวังจึงไม่ถือโอกาสใช้อย่างคนของวังเอง ต้องจ้างแขกยาม ซึ่งอาจลงโทษได้อย่างเต็มที่ในฐานะคนส่วนพระองค์ เมื่อพูดถึงเรื่องตำรวจวัง ผมมีเรื่องอะไรขำๆ จะขอเล่าไว้ในที่นี่สักเล็กน้อย ที่วังของผม ซึ่งเรียกว่าวังลดาวัลย์ เป็นสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อยู่ในเวลานี้นั่นแหละครับ เมื่อพ่อของผมทรงพระชนชีพอยู่ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมารักษาการ มีนายสิบคนหนึ่ง พลตำรวจดูเหมือนจะสามหรือหกคนอะไรนี่แหละครับ ผมก็จำไม่ได้เสียแล้ว ตั้งเป็นกองรักษาการอยู่ที่ประตูหลังวัง ซึ่งเมื่อพ่อของผมทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย หัวหน้าหน่วยรักษาการนี้ก็มียศเพิ่มขึ้น เป็นนายดาบ และเป็นคนเดียวกันกับที่เป็นนายสิบ เพราะอยู่มาเก่าแก่ก่อนผมเกิดเสียอีก ตำรวจรักษาวังนี้มีอาวุธปืน แต่ก็เป็นปืนที่ไม่มีลูกกระสุน เพราะกระสุนปืนนั้นไม่ได้จ่ายให้ประจำตัวตำรวจ หากแต่ทำตู้เล็กๆ แขวนติดไว้ที่ประตูวัง ลั่นกุญแจแน่นหนา ซึ่งเท่าที่ผมพอจะทราบ ก็เนื่องมาด้วยไม่ต้องการจะให้มีเรื่องมีราว ดังเช่นตำรวจเมาเหล้าไปยิงคนตาย เจ้านายสมัยโน้นถือกันหนักหนา ไม่ยอมให้คนวังไปเที่ยวเบ่งกับราษฎร หรือแม้เพียงไปมีเรื่องราวอะไรกับคนภายนอกก็เป็นเรื่องใหญ่เสียแล้ว เมื่อมีเรื่องแล้ว แทนที่เจ้านายจะอุบนิ่งกันเสีย หรือลงแรงช่วยเหลือ ป่าเหมาะกลับจะส่งเข้าคุกเข้าตารางไปเสียด้วยซ้ำเลย ฉะนั้นในการที่ตำรวจถือปืน แต่ลูกปืนใส่กุญแจไว้อีกแห่งหนึ่ง จึงจำต้องมีแขกยาม เป็นผู้ทำหน้าที่ดูแลวังกันอย่างจริงจัง ซึ่งตามปกติแล้ว วังมักจะปลอดภัยอยู่เสมอ จนตำรวจเองก็ดูเหมือนจะลืมว่ามีลูกปืนอยู่ที่ไหน ที่วังของผมเมื่อพ่อของผมสิ้นพระชนชีพไปหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองตำรวจถูกถอดถอนไปอีกเป็นหลายปีจนกระทั่งเมื่อเราขายวังให้กับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แล้วและพวกผมจะย้ายออกผมไปพบตู้กระสุนเข้าโดยบังเอิญผมก็จัดการเปิดมันโดยงัดมันออกเพราะไม่รู้ว่ากุญแจอยู่ที่ไหนในตู้เล็กๆนั่นมีกระสุนปืนของตำรวจรักษาวังอยู่สองตับรวมสิบนัดขึ้นสนิมเขลอะเพราะคงไม่มีการเปิดตู้นั้นกันอีกเลยนับตั้งแต่ได้เอากระสุนสองตับนั้นใส่เข้าไป และสุดท้ายนี้นี่แหละครับเรื่องราวของความปลอดภัยของวังเจ้าในสมัยโน้นนั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปขอบคุณครับ